ระหว่างใบพัดกับเหยื่อมีผลไหมครับ
อะไรนะ
แล้วอ๋อระยะห่างระหว่างใบใบพัดกับเหยื่อมีผลไหมครับ
ระยะห่างระหว่างใบพัดกับเหยื่อ หมายความว่ายังไงอ๋อมีผลไม่ใช่มีผลครับก็คือจริงๆแล้วอ่ะใบพัดคือตัวเรียกเสียงดังนั้นตัวเบ็ดควรจะอยู่ใกล้ใบพัดให้มากที่สุด
อ๋ออันนี้อันนี้มีคนมาบอกอะ
บอกว่า
สอบถาม หน่อย
อัสสลามุอะลัยกุม
หน่อยครับจารย์ตอนนี้
สวัสดีครับลุงหาก
ผมสองจิตสองใจกับการเลือกรอกตัวใหม่ระหว่าง ไดว่ากับ
ตัวไหน
ไดว่ากับ เอ่อไดว่าตะกู กับชิมาโน่ตระกูลดีอ๋อไดว่าตระกูลเอสวี กับ
อืม
ชิมาโน่ตระกูลดีซีอันไหนดีกว่ากันไปตกจริงๆ
อ๋อ คือ อันนี้ อ๋อพอไปรุ่นอืมอีนัทหนีดอกอ้าวอัสสลามุอะลัยกุมโอ้โหบางสองบางรายนี้บางรี่กับบางหากเข้ามาอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองบางเมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะนะอ่ะทักทายกันหอมปากหอมคอ เมื่อกี้ถามอะไรนะ ได้ว่า ได้ว่าทาทูล่าหรือเปล่า
ได ว่าตระกูล เอส วี
อ่าตระกูล เอส วี
กับชิมาโน่ตระกูล ดี ซี อันไหนดีครับ
เอ๊ะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไดว่าเป็นยังไง อ่าเอางี้ ถามตรงนี้ผมขอตอบผมขอตอบในฐานะของผู้ใช้ผู้ผู้ใช้คนหนึ่งนะผมไม่รู้ว่าตัวไหนดีไม่ดีนะตัดสินใจเอาเองนะอะไร
คำถามคำถามค่ะ
อ่ะนะท่านหนึ่งนะที่ถามผมมาเมื่อกี้ คืออย่างหนึ่งอ่ะตอนนี้ปัญหาผมถามก่อนว่า ไดว่า ถ้ามันพังผมจะไปซ่อมกับใคร มีที่ซ่อมให้ไหมปัญหาใหญ่ตรงนี้ครับ ปัญหาต่อมาไม่ใช่ปัญหาต่อมาคือเรื่องต่อมาคือ
เอาพี่โอ
งานของงานของอ่ารอกสายสไตล์ไดว่าเนี่ย
ทักทายพี่โอด้วย
เขาจะเน้นเทคโนโลยีเน้นแบบอ่า
ก็
ความ
ทักทายพี่โอด้วย
ทักทายพีโอใครโอไหน
โอมิก้า
อ๋อเหรออ๋อเหรอโอเหรอ คือ คืออ่าที่เรารู้กันคือไดว่าเขาจะเป็นงานกิ๊บเก๋ถ้าถ้าเราเพื่อนๆเล่นงานเบาๆเนี่ย ผมก็อยากจะยุให้เล่นงานทางค่ายของไดว่า งานเบาเกือบทุกตัวเลยครับงานตีกระสูบตีกระพงเนี่ยผมพูดตรงนี้ผมไม่อวยนะเพราะจริงๆผมอยู่ผมอยู่กับสายของอ่า ชิมาโน่อยู่แล้วแต่บอกตรง ถ้าเสียไปที่เซโกะไดว่าไทยแลนด์อ่ะขอบคุณครับอ่ะตอนนี้มาแล้วใช่ไหมเจนัท อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวอ่ะตรงนี้ตรงนี้ประเด็นนี้ผมขอปิดเลยนะว่าคุณไม่ต้องห่วงแล้วเรื่องการ service ถ้าคุณซื้อไดว่าหรือชิมาโน่ เรื่อง service คุณไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้ ถ้ารอกมีปัญหาเรามีที่ซ่อมให้แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้บอกตรงเลยครับ หลายคนบอกพี่ผมจะซ่อมไหน ไม่มีคนรับ ช่วงหนึ่งที่ลูกค้าไดว่าเคว้ง ก่อนหน้านี้หลายปีก่อน ตอนนี้มาแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณนัทแมนสลิมครับ ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เมื่อกี้เต็งพี่นัทบอกไง
ฮะ
อีนัทเมื่อกี้มันเลื่อน ชื่ออะไรนะ ไดว่าเซโกะใช่ป่ะ
ใช่ ไดว่าเซโกะไทยแลนด์ไง
อ่าไดว่าเซโกะไดแลนด์โอเค อ่ะ ก็
แต่ต้องรอกเซโกะนะ
แต่ต้องเซโกะนะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ตรงนี้ แต่ที่ที่ผมจะบอกอย่างหนึ่งคือ จากประสบการณ์ที่เจอ เองหรือกับเพื่อนๆ เรารู้แล้วว่างานของไดรอกตระกูลค่ายทางไดว่าเนี่ย เขาจะเน้นงานที่บอกว่าเทคโนโลยีแล้วก็ความกิ๊บเก๋ ซึ่ง เหยื่อเบาๆเล็กๆ โอ้โห ไปดีมากครับ เมื่อเทียบกับ ทางค่ายชิมาโน่ แต่ชิมาโน่เขาเล่นงานถึก งานถึกต้องยอม มันมันอารมณ์เหมือนทางทางสายนี้ก็คือโฉบเฉี่ยว อีกอีกค่ายหนึ่งเนี่ย คือเน้นถึกทน เพื่อนๆต้อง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 วิเคราะห์แล้วครับว่า ตัวเองอะ เล่นสายไหน ถ้าจะซื้อรอกตัวเดียว สายเหยื่อเบาสายแบบเหยื่อเบาเล่นเหยื่อเบาเล่นเหยื่อเล็กคันเล็ก ต้องการความคล่องตัวจริงๆผมแนะนำให้เล่นไดว่าครับ แต่ต้องการความถึกทน ผมผมโยนมาที่ชิมาโน่ อันนี้เลือกเองนะครับ ส่วนจะ ดี ซี จะอะไรเนี่ยเลือกเขาอีกทีนึง เอาตัดสินใจสองแบรนด์นี้ก่อน เมื่อกี้ที่ถาม ผมให้คอมเมนต์อย่างนี้ แต่ถามว่าอันไหนดีไม่ดี ตัดสินใจเองครับ ผมให้คอมเมนต์ครับว่า ถามตัวเราว่าเราเล่นงานแบบไหนใช้งานประเภทใด คันเล็กสายเล็กเหยื่อเล็ก ผมแนะนำเลยว่าถึกทนเหนียว ก็ชิมาโน่ครับ อ่ะต่อไปเต็งมี อ๋อใช่ครับ รถสปอร์ตกับรถบรรทุกวัดถูกต้องครับ อันนี้ถูกต้องจากจากประสบการณ์ แล้วผมพูดตรงนี้เลยครับ สมัยก่อนที่ผมไม่คบกับไดว่า เพราะว่ารอกผมระเบิด สมัยนั้นผมใช้ซิเลียนซิเลียนตัวแรกเลย ตัวนั้นตอนนั้นสมัยนู้นหมื่นกว่า ระเบิดในนี้คือตัวเกลี่ยเขา จาก ปกติอ่ะ คือตามพอเจอเจอแล้วหมุนไปอยู่ขวา แล้วเจอกระชากฟึ๊บ ตัวเกลี่ยโลด เลยก็เลยก็เลยไม่ได้คบกับชิมาโน่ไอ้กับไดว่าตั้งแต่นั้นมา แล้วก็จะเล่นงานชิมาโน่ตลอดเพราะเรารู้แล้วว่า อ่า เราเล่นสายถึกอ่ะ ผมเล่นงานแบบแบบบ้านๆถึกๆบางดังนั้นก็คือ อ่า ตัวนี้ ทดสอบมาแล้วครับว่า อ่า ชิมาโน่ มันถึก แล้วผมบอกตรงนี้เลยนะ ดี ซี ผมเมื่อสองเดือนเมื่อประมาณเดือนเดือนก่อนน่ะ ดี ซี ผมเดือนนั้นตกน้ำสามรอบครับ ในคลิปหนึ่งจะเห็นอยู่รอกอุดดี้ตกน้ำ ผม ดี ซี ผมจมน้ำอยู่แล้วก็อ่า อีตาตานัดคนฆ่ายักษ์เป็นคนไปงมให้ผม สามชั่วโมงที่จมน้ำอยู่ ตานัดงมขึ้นไปผมได้ปุ๊บผมเก็บสายเก็บรอกเขย่าน้ำ เก็บเลยครับ แล้วรุ่งเช้าผมส่งเข้าบริษัทส่งให้ช่างต้น ช่างต้นมอคเคเล่ล้างทุกอย่างแล้วส่งกลับมาให้ผม ผมตีได้ปกติครับ ตีได้ปกติถัดต่อมาอาทิตย์ต่อมาพอกลอกมาปุ๊บผมไปต่อ แล้ว ขึ้นเรือไปกับลูก ลูกอัดปลาแล้วลุ้นกับลูก คันไปล่วงน้ำอีกไอ้ดีซีตัวเดิมล่วงน้ำอีกล่วงน้ำไปแป๊บหนึ่งลูกบอกพ่อพ่อจมน้ำลอกจมน้ำลอกจมน้ำ ผมเอาขึ้นมา เสร็จอาทิตย์ต่อมาอีกผมไปอีกจมน้ำอีก เชื่อไหมครับจมน้ำอยู่ประมาณสองชั่วโมง ผมน้ำประมาณสองเมตรผมเอาวะงมเองก็ได้ไม่มีใครมาช่วยแล้วผมลงงมเองครับ เชื่อไหมครับตอนนี้ก็ยังตีปกติ ที่คนเคยถามว่าพี่ ดี ซี กันน้ำได้ไหมบอกตัวอื่นผมไม่รู้แต่ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันจมน้ำไปแล้ว อะไรครับถ้าแบบนี้เดว่าอ่าแล้วแบบนี้คงไม่ไปใดว่าแล้วล่ะอันนี้นานานาจิตตังครับต้องเลือกเองครับผมจะเลือกอ่าคู่ครองให้เพื่อนไม่ได้ครับผมให้ได้แต่คอมเมนต์ ผมเลือกให้ไม่ได้ความชอบไม่เหมือนกัน แต่ก็นะ ตั้งธงเอาเองครับส่วนทีนี้ถ้าเกิดจะ ย้ายมาค่ายชิมาโน่ก็เลือกครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนอกประเด็นเดี๋ยวไอ้ประเด็นนี้ค่อยถามต่อก็ได้ว่าจะใช้ตัวธรรมดาหรือตัว ดี ซี เพราะมันจะมีมันจะมีอีก เนาะประเด็นนี้ประเด็นรอบจบนะเดี๋ยวเผื่อท่านอื่นด้วย